เอาไงพี่ผมจะปล่อยให้พี่ฟาร์มแบบ บ้านแตกสลายขาดก็ไม่ไปหา อะไรอย่างนั้นเลยไหม
เอาที่เอด้า
กูเจอเมาไข่
เอาที่เอด้าโอเค
เฮ้ยแก๊งมาล่ะ
เอาได้
แก๊งหูรูดปะ
ไปแก๊งแก๊งหูรูดคือ
เอ่อไม่มา
ไม่ถามน้ำน้ำไม่มาน้ำไม่อยู่น้ำไปขี้อยู่
มา
น้ำไปที่
อืม
หมดแล้วเจอ
พี่ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเอง
โอ้โหจบเลย
อีน้ำกระซิบมาบอกว่า
นี่นี่นี่
เฮ้ย
ไปขี้
นี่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 
เฮ้ยเฮ้ย
เอาลึก
เออกูตะโลแล้วอย่าเป็นแฟด
ปัก
เออ
ไว้
มันไม่มีแฟดพี่ แล้วมันมั่นอะไรไม่มีแฟดมันเดิน
ใช่ชาโคไม่มีแฟลช
โอ้แล้วมึงมั่นอะไรอ่ะมึงเดินมาแบบนั้นเลยมึงมั่นขนาดนั้นเลย
กูอารมณ์มารอเลย <chuckles>
<laughs>
แต่พี่พี่ว่ามันเอามาเอาคืนแน่เลย
อะไรวะ
Shaco
เฮ้ยมันเอาคืนกู
ไม่ไอตัวนั้นไอ
เอ้ยเอาวะเอาวะ
แหง่เลย
เดียวแล้ว พี่บอกไปแล้วกันนะ
มาเลยแล้วกันเนาะ
เฮ้ย
เอา
เลย
ไล่ไล่ไล่ เอา พี่ตีอยู่พี่ตีอยู่มันมีบาเรียมันมีบาเรีย
เอา
พี่อย่าลืมหรือเปล่า มันมีอีกไนท์มันมัน
โอ้โห
damage สองนะ
อะไรอ่ะ
เล่นยังไงให้มันแรงวะวิกเตอร์เนี่ย
เองต้อง
เออจริงๆนะผมเวลาผมจับวิกเตอร์ไอ้เหี้ยคนอื่นเล่นแม่งเหมือนแรงนะเว้ยไอ้เหี้ยพอกูจับแม่งไม่แรงเหี้ย
เออ
ต้องเวลาไม่ใช่เวลาเอง
อะไรเลย
skill เนี่ยเองต้อง ขมิบปาก
ฮะ
หึ
ฮะ
เม้ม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 
เอง
ไม่ใช่ขมิบ
ก็ขมิบไปนะ
ขมิบยังไงวะเดี๋ยวทำท่าขมิบแบบ
นั่นแหละดูหน้าแบงค์ไว้ไปแบบนั้นแหละ
นะ
เดินแปลกๆเดินแปลกๆกดดันสุดฤทธิ์
มันลูน สะท้อนไม่คุ้มอีกต่างหากโอ้โหเฮ้ เก่งจังเลยนะมึง
นี่มาเลยเวด้าตรงนี้ยังไม่มีวอร์ดมาได้
อ่ามันเห็นผมอะ
แต่เจอละ
โอเค
โดนเจอละ
มันเห็นผม
เฮ้ยแต่วิกเตอร์มันจะตายแล้วว่า
กำลังไปกำลังไปกำลังไปกำลัง คิวไหมมีคิวไหม ไม่มี ยังไงเรื่อยๆพี่ไล่เรื่อยๆผมไปได้เหมือนกัน
พี่สวย เขาพุ่มไว้เขาพุ่มไว้นะเดี๋ยวโดนคิวคลิปตีตาย
ชาโก้ ชาโก้ชาโก้
นั่นไปละ
กำลังไปเพื่อนกำลังไป
support นาทีที่ห้านะครับนาทีที่ห้านะครับ
แต่มันเลือดเต็มอะไรเงี้ย
support ไปแล้วนะ คือจดไว้ด้วยนะ
ไล่เพื่อนไล่เลยไล่สุด
คือจดด้วยนะทุกคน นาทีที่ห้านะไปละ
ตรงนี้พี่
support ไปละนาทีที่ห้านะ
ล้ม ปั๊บ
สี่แล้วไม่มี damage
โอ้
เอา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 
จริง
อ๋อลืมไปเอาเผามา
เอ้า
เวลามาเก็บวิกเตอร์ทีมันจะตายแล้วเนี่ย
พี่
ไปละ
อืม จะตาย
ไปละ
แหมจะเข้าอะไรคือ ดูมั่งเหอะ
ไอ้มันจะเข้าหลังไง
เฮ้ยมันมี teleport
เฮ้ย ใครอยู่วะ อ๋อ support
หายบนหาย
ซับไอ้เอไอ้เหี้ยอะไรวะ
เออ
เอดีกลับเอดีอ๋อไม่ไม่กลับ
ไอ้ดีมันกลับเอาไม่กลับอ่ะ
ไม่กลับละ
ดัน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 เลนไว้นะพี่ผมจะเอามังกร
บอกใคร
เฮ้ยกันกันพี่
ทั้งสองแหละ
พี่กันเอดีมันได้วะ
กลางกับล่างอ่ะ
เอ่อ support flash นะ support flash นาทีที่เจ็ด
ไม่ดูเฮียอะไรเลือดเลือดกูจะตายห่าอยู่แล้ว
อะไรเราจับผิด เออ ไม่ได้จับผิดคือ คือจดเวลาไว้เลยว่าเขาจะไปกี่โมง
ดัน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 
เออไม่มี
นี่ไงเรา
ไม่มีแต่ไม่อยากใช้
สเกล
ใจกัน
ได้ป่า
เราซ้ำ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือน เหมือน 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 ไอเขาเรียกนะป่ามันจะมา
เหมือนชาโก้จะมาได้กลิ่นป่าได้กลิ่นได้กลิ่นตัวหลอกอ่ะมาละ
เออนี่ไง ได้กลิ่นตัวตลก
อย่ายืนมุมได้ไหมอย่ายืนมุมอย่างนั้นได้ไหม
อะไรอะแล้วไล่เพื่อนมาคือ
ไอ้ตัวตลกอยู่ข้างล่างสามารถมาไม่ได้อะไรเลยมาทำไมเอ่ย
แล้วไล่ แล้วไล่เพื่อนมาไม่ให้เพื่อนหายตัวมาก่อน
ชาโคอนตีไปแล้วนะ
มาไหมมาดิ
ไปเล่น
เราอยู่นะ
คลาสสิก support ไปเล่นยูมิดีกว่า
พี่
กำลังไป
พี่เห็นพี่แบงค์เล่นคลาสสิก support ย่างพี่ผมบอกเลยโนหนึ่ง
อ่ะ
ขยันมากอีพวกเฮียเนี่ย
โอ้ยเสียดายไม่ได้คิว
ตีแตกไหม
แค่ซัมมอนแอรี่เนี่ยนะมึงเก่งได้มึงแรงได้ขนาดนั้นเดี๋ยวกูลองเดี๋ยวกูลองตาหน้า
รีบเคลียร์คลิปแล้วก็มามังกร
กำลังไปครับ
อือฮึ
ไม่แก
นี่กูเตะป้อมไปนาย
ช่วยด้วยจ้า เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยกำลังไปกำลังไปเต้
อ่ะฮะ
เอาเลยมันวิ่งตะ
โอ้ยสบายกลัวอะไรมัน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เห็นปะ
มันอันติกันไปหมด
กำลังไปกำลังไป
ตัวมี skill ป้องกันตั้งหลายอัน
แล้วเอาเลย ตัวปลอมปะเนี่ย นั่นไง
ไม่มีละป๊อปปี้อันตีไปละ
เดี๋ยว
เออ
เฮ้ย
โอ้
ว่าอะไรวะเนี่ย
บนมาด้วยพี่ตันเลยพี่
ไปตันแล้ว
โอ้ยโดนสโลโอ้ย
วิ่งวิ่ง
โอ้ย วิ่ง วิ่ง โอ้ยเฮีย
วิ่ง
สวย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 นี่สามตัวอะไร เนื้อหอมจัดจริง
โอ้พี่กลับเหอะ
คือเนื้อ
เอ่อน่าจะเป็นวิกเตอร์วิกเตอร์ลง
ไม่ทันละ
ใช่ปะเอ้ยฮะ
มาหมด มาหมดมาห้า
ไม่เดี๋ยว
ไม่ครับ
เฮ้ย อะไรอะ
ไดโนเสาร์
เสียงอะไรอะทีเล็กเหรอ
ใช่
เฮ้ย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 แครี่
เอาพัฒนาแบบแบบเออ
อะไรวะหน้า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 อู้อู้อุ้ยอุ้ยอะไรก็ไม่รู้แปลกๆแต่ว่า
โอ้โหโอ้ย อ้าว โอ้ยได้ไงกูแล้ว
ทางไหนวะเนี่ย
อ่า
เอาเป็นอาร์คเลยว่ะ
โอ้กูมีอันติตอนที่กูโดนสตันพอดีโอ้ย
ตัวนู้นตัวนู้นพี่
กลับมาเด้อไม่
ตัวปลอมตัวปลอมนะตัวปลอม ตีไม่ได้ฉี่เหี้ยเอ้ยเอดีมันไม่ตายทีเดียว
ข้างบนข้างบนไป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 
กูโดนส่งกลับบ้าน
เออเอดะ
ทุบเลยพี่ทุบเลยทุบทุบมันทุบมันอีกทุบมันเออทุบมันพี่ฉีเอาเลยสู้ๆพี่ฉีชู้ชู้
ฮึบ ฮึบฮึบอ้าว
ทุบมันปั๊บเอาลิฟต์พี่เอาลิฟต์ไปเร็ว
จุ๊บจุ๊บ
ไปลิฟต์ไปลิฟต์ไปลิฟต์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 หน่อย
วิกเตอร์ล่ะทำไมไม่ฆ่าวิกเตอร์
อุ้ยตามไม่ทันมันอึดอะ
เพื่อที่เราจะได้รองเท้าพี่เอาลิฟต์ดีกว่านะเอาละเดี๋ยวผม
ไปดิ
เฮ้ยมันหิวมันหิวมันหิว
มันมีวอร์ดโอ้โห
โดน
ตีไม่ได้
มีปลาจังเลยแรงเฮ้ยระวังหลังเข้าหลังเข้าเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวอติมาดิ
ยัง skill นี่ไม่เป็นไรหรอก
อติมาดิอติมาดิไม่กลัวไม่กลัว
กลับมา
แปดมาล็อก
เฮ้ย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 
อันติ
อะไรเป๋
อะไรบูบแรงอืม
กำลังไป
ดิ
แรงแรงมาก
เออเล่นจันน่าแล้วเขาชอบห้าว
เฮ้ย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 
กำลังไปกำลังไปได้กำลังไป
แมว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 แอะ
ผมเห็นก็ห้าวทุกตัว
อ้าวทำไมพูดความจริงออก
เจ็ดเท่อันติอันติไอ้เชี่ยนี่การตีไอ้ไอ้เชี่ยนี่แฟด
ดันแต่ไม่ทันกลางมันน่าจะเอาอาคาร
เฮ้ยอัตคารน่ะมาดิมาดิเอาข้า
ไม่ไม่กันกันพี่ไปธนาคารไป
เอาไปไปไปเอาไป
ไม่อัตคารไม่ได้
ฉีเทเลพอร์ต
ก็ตีกันอยู่พี่
เลยไม่ได้
จ้าบังใครแล้ว
ไหนอะบังใครแล้วไงต่อ
อ่ะถ้าอย่างนั้นก็
นี่ไง
อ่ะปึ๊บปั๊บปึ๊บอ่ะ
นี่ไง มึงแฟดทำไมไอ้เหี้ยฮะมึงแฟดเป็นเหรอมันแฟดเป็นคนเดียวเหรอ
ยังไง เออดอกไม้ไป
ขอบคุณที่เลี้ยงจ้า
อุ้ยดอกไม้ฟรี
เห็นไหมจะปล่อยทำไมล่ะของฟรี
เออใครบอกปล่อย Autty ไร้สาระไอ้เหี้ยมันเอาเอาตั้งแต่แรก
เออ
อะไรอ่ะยังไม่ได้พูดเลยเลย
เฮ้ยเอดีว่ะเอาไหมเอาไหมอันติผลักให้
อือหือเลยแล้วมันมันมันตีพี่เสร็จแล้วมันก็จะแวบกลับไปที่เดิมเลยพี่
มันไม่มีอันติ
นั่นไง
เอามีว่ะเราตาย
ไม่มีแปลว่าอะไร
ลาซะเลยนี่ลาหน่อยเอ้าไม่ได้ไงไง
สวย
เป็นไงอะไร
นั่นน่ะสิเป็นไงอะไรอะ
เป็นไงอะไร
ก็เออก็ไม่ได้ทำอะไร
<laughs> เป็นไงอะไร
ก็แค่อันติให้เฉย
เออ
จริงๆไม่ต้องก็ได้นะพี่
ก็จริง
ถ้าพี่เก็บอันติไว้ช่วยผมอะผมไม่ตายด้วย
อมเฉยๆก็ได้นะ
เอ้ยอันนี้จริงอันนี้จริง
เฮ้ยทำไมต้องดิสเครดิตพี่แบงค์อ่ะ
ไม่ไม่พี่ไม่เคยเล่น Janna พี่ไม่เคยเล่น Janna อันติฮิวนะเอาจริง
ไม่ใช่ฮิวหมายถึงผลักชาโก้ออกไป
โอ้ยชาโก้มาที่หลังไม่โดน
เอา เฮ้ย
รัด ไม่ได้
คือพี่แบงค์จะเอา ulti จะนาเป็น insect move อีกเหรอ
ใช่
โอ้อ้าวป้อมแหก อ๋อไม่ได้ป้อมแหกไม่มี
รอย
Autty โยนเกมอะไรเงี้ยเข้าป้อมมาเลย
ดูคลิปจีนเยอะเหรอก็เลยอยาก insect move
<laughs>
ไม่รู้ได้ไงวะช่วงนี้พี่กลับไปดูคลาสสิกอีกอะ
ไอ้ยะ
รู้ได้ไงวะเหรอพี่กล้าพูดใครไม่รู้บ้างนะที่เนี้ย
ดูพี่เล่นท่าดิ
ช่วงนี้พี่ไปดูคลาสสิกอีกแล้วอะแบบบ้ามาก เออเอาวอร์ดสี่เอาเลือดสี่มานี่ก็ใช้ได้อยู่นะ
อ้าว
เฮ้ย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 เร็ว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 
มีคน teleport มีคน teleport
วิกเตอร์วิกเตอร์พี่ชีมานาโมด
กำลังไปกำลังไป
พี่ชีมานาโมด
เอานี้เอานี้ไอเอาเอาที่นี่ก่อนเลย
อืม
เฮียอะไรเนี่ย กูรู้ว่ามึงตัวนี้ไอ้เฮีย อาจา
ไง save save ทุกคนบอกเลย
อืม
ให้เล่นจริงจัง
พี่เมื่อกี้เอาจริงป้าเมื่อกี้ผมผมอยู่คนเดียวเลย
ก็พี่กันเอด้ากับไอฉีไงพี่อุตส่าห์แฟดไปโล่ฉีนะ
โอ้โหพี่ Autty จะ discredit พี่แบงค์ให้ได้เลย
ไม่แล้วช็อปคือเราอยู่เลนด้วยกันคือยังไง เราอยู่เลนด้วยกันแต่คือ
support ต้องช่วยห้าคนนะพี่ไม่ได้ support เอ
เอาตายแล้วตายหรือเปล่าเอางี้ตายหรือเปล่า
ดี ซี อ่ะ
ตายหรือเปล่าตายหรือเปล่า
โอ้เมื่อกี้
โอ้โหพี่อาร์ตี้
เมื่อกี้โช ชาโคเอากับพี่หนึ่งหนึ่งวิกเตอร์อีก
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
เอากับพี่เลยเหรอ่ะ
ใช่คือมันแยกร่างมาแล้วมันเอากับพี่หน้าหลังเลยอะหน้าหลังเลยอะ แล้ววิกเตอร์มาแบบข้างๆอีกอะคือไม่ไหว
ไอ เบอร์เกอร์เหรอ
ใช่
เฮ้ย มังกรไหมล่ะ
ไปแล้วนะเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันมาละ
หนัง กูสิ
ไม่หมายถึงไปโซนมังกรไง
ไปเลยร้านไหนเนี่ย
ไปหาอะไรกินตอนเนี้ยนะไอ้ช็อต
แล้วแถวบ้านผมมันของกินเยอะพี่
<laughs>
ร้านไหนนะครับไปเลย
ถ้าไปจะไปกับแฟน
เฮ้ยอะไรอะ
เอา
คืออวดเหรอว่ามีแฟนก่อนอันเนี้ย
เออไอ้เหี้ย
ขิงเฉย อะไรวะ
พี่พี่มีอะไรกดวิ่งจะเหรออ้าว เฮ้ยเพลงเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
อ๋ออะไร <laughs>
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เอ้า
เยอะมากเอ้าเอ้า
ตายเลย
แล้วกดไว้มันเลยก็คือยังไงอะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์กูเล่นไม่ถูกเลยเกม
ไปไม่ถูกเลย
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
รีบเกิดได้ไหมอ่ะทำไม
เฮ้ยพี่ฉี
ช้าจัง
เอาว่ะ
พี่ฉีสู้ได้พี่ฉีแปลงร่างพี่ฉีแปลงโมโหพี่ฉีโมโหพี่ฉีบรอ
เอาเลยพี่หนึ่งสามพี่หนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งสาม แปลงร่างแปลงร่าง เอ้ยเอาเอานั่นมาดิเอามีมนั่นดิแปลงร่างหมาป่าดิ
พี่ฉีวิวัฒนาการ วิวัฒนาการเป็นโปเกบอลโปเกอะไรก็ว่าไป
อะไรล่ะ
เอาเอาเอามีหมาป่าเดียวดายมาดิ
นี่เป็นไงช่วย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 ไงสับ
แปลงร่างวะ
เอ้ยอะไรอะ อะไรอะอันเนี้ยนี่ อะไรอะ อะไรเต็มไปหมดเลยอะ
เจอพี่ฉีกแปลงร่างแล้ววะ
เออ ช่างเหนื่อยเหลือเกิน
ไปล่าดีกว่า ตอนนี้เป็นป้าป้าแมงกาดา
จากคุยอยู่กลาง กลับบ้าน
มาดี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 เฮ้ย มาจริงมาจริงใครไม่รู้
เอ้า
ไม่มีตัดเลือดว่ะเอ้าอะไรอ่ะ
เฮ้ยยังไงยังไงยังไงอะไรอะ
กูกดสะท้อนไปแล้วนะทำไมถึงสะท้อนบ่ได้
เฮียเฮีย
เรียบร้อยเอด้า
เข้าไป Autty
ไม่นะ Arcane Storm ใหญ่มาก
มันใหญ่พี่มันเจ็บมันแสบมันร้อนมัน
พี่ทำอะไรนะพี่แบงค์โอ้โหเกือบตาย
รับ damage
ก็เดิน วนกลับไปทางเดิมไม่ได้แล้วก็ต้องเดินย้อนมาดิ มันเดินย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว
jungle diff ครับ jungle diff
อะไรอะไรอะไร นี่หลอกให้เคลียร์วอร์ดหลอกให้เคลียร์วอร์ด นี่หลอกให้เคลียร์วอร์ด
ผมจะฆ่าใครสาแม่งไม่ได้ฆ่าสักทีเลยเนี่ยแม่งตายก่อนตลอดเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
กูจะเอา stack สุดท้ายเนี่ย
มันห้าวอ่ะใครสา
พอพอโดน stack ปุ๊บมันพุ่งเลย ไปการดีกว่า โอ้ยป๊อปปีป๊อปปี ตามนู้นดีกว่า
เอาเหอะกลัวอะไรอ่ะ
มารอนไหมล่ะจะได้กลับโซนมารอน
อืม ผมไว้ก่อน
ไปแล้วกัน
ตัดเลือดดีกว่า
เฮ้ยชาโก้มันยืนทำอะไรเนี่ย <chuckles>
เฮ้ยพี่เห็นไหมว่าตรง มันไม่ได้อยู่คนเดียว
ยืนทำอะไรเนี่ยชาโก้
เอาเอาเอา
นี่เอาสิ กูมี teleport นะ
เธอไม่ได้เอา teleport กลับไปกลับไปสองตัว ทาโก้ตายโดนชิงตายเป็นไงล่ะอีบ้า
เอาแล้วป้อมตีกูทำไม
ชาโคโดนชิงตาย
ดิฟกับคิว
ไปจบจบไปเถอะ
ถ้ามันเต้นถ้ามันเต้นเหมือนในเวนอมไอเวนอมในนี่ได้นะเต้นละ
เย้
ก็ไม่เท่าไหร่
อืมก็ไม่เท่าไหร่